ไม่น่าเชื่อว่าผลหมากรากไม้ใหญ่น้อยที่ออกดอกออกผลดกดื่นอยู่นี้ ผลิดอกออกผลขึ้นมาจากพื้นดินทรายแดงแล้งแห้งแห่งแดนอีสาน แต่นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นแล้ว พืชผลเหล่านี้คือประจักษ์พยานยืนยันว่า แม้พื้นดินจะแล้งสักเพียงใด ก็ไม่เหลือบากว่าแรงของเกษตรกรผู้รู้คิดรู้จักใช้น้ำพักน้ำแรงของตนพลิกฟื้นผืนดินด้วยสมองและสองมือ จากที่เคยปลูกพืชเชิงเดี่ยวอย่างเดียวจำนวนมากๆลงทุนมากๆด้วยความหวังอยากร่ำอยากรวย แต่ไม่เคยรวยกลับเป็นหนี้เป็นสินพอกพูนเพิ่มขึ้น เมื่อคิดได้คิดตก เลิกหวังรวยหันมาทำเกษตรแบบประณีตบำรุงน้ำบำรุงดิน ค่อยทำอยู่ทำกิน ปลูกทุกอย่างที่อยากกินเหลือกินแจกเหลือแจกขาย จากที่เคยมีแต่จ่ายกลับมีรายรับเพิ่มพูนจนสามารถปลดหนี้ปลดสินมีชีวิตอย่างมีความสุขพอเพียงพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวญาติพี่น้อง เริ่มต้นจากการพึ่งตนเองแล้วเอื้อเฟื้อแบ่งปัน พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนทุกสุข แลกเปลี่ยนประสบการณ์เป็นประจำสม่ำเสมอ ขยายการเรียนรู้จนเกิดเครือข่ายร่วมกันคิดช่วยกันทำจำนวนหลายพันครัวเรือน เป็นความสุขที่ค่อยๆขยายวงเป็นประสบการณ์ตรงที่สัมผัสได้แล้วจริงๆบนพื้นดินอีสานวันนี้
จริงเรื่องเกษตรกรรมอย่างปราณีตเนี่ยปราชญ์ชาวบ้านก็ได้ทำมานานแล้วล่ะ แต่ว่าทำจากเล็กไปใหญ่ งั้นพอทำจากเล็กไปใหญ่เนี่ย เมื่อนานปีขึ้นมาก็จะมีหลายไร่นะครับบางคนมีตั้ง10ไร่บางคนมีตั้ง50ไร่ก็มี แอนคนที่มาดูเนี่ยก็ช็อกว่าเอ้ยทำไม่ได้หรอก ทำไม่ได้เพราะเราไม่มีแรงงานทำไม่ได้เพราะเราไม่มีทุนเพราะฉะนั้นเมื่อรู้สึกว่าไม่ได้หลายคนก็เลยไม่ทำซะเลยเมื่อประมาณสัก3 เดือนที่แล้วก็ตกผลึกทางความคิดกันได้ว่า เอ๊ะเท่าไหร่ล่ะพอกิน นะครับป่าชาวบ้านบางท่านก็บอกงานเดียว ส่วนใหญ่ก็บอกว่าไร่หนึ่งเหลือเฟือที่จะพออยู่พอกิน
เมื่อแนวความคิดเรื่องการทำเกษตรแบบประณีตบนพื้นที่1ไร่ถูกจุดประกายขึ้นในเครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านและพหุภาคีอีสาน ก็ได้สร้างความคึกคักตื่นตัวกับการทดลองครั้งใหม่นี้อย่างรวดเร็ว การระดมความคิดเกิดขึ้นอย่างกว้างขวางแต่ละคนแต่ละกลุ่มช่วยกันออกแบบวางแผนจากประสบการณ์ของตัวเองเพื่อที่จะนำไปลงมือปฏิบัติให้เห็นจริงในพื้นที่ของตน แม้จะต่างมุมมองต่างความคิดแต่ก็ล้วนยืนอยู่บนพื้นฐานของหลักการเดียวกัน
จะต้องทำเกษตรผสมผสานครับ เนี่ยครับ ต้องปลูกหลากหลายไม่ใช่ว่าจะทำอย่างเดียวไม่ได้ครับ
คือทำอยู่ทำกินให้ครบทุกอย่างอัดรูรั่ว
ไอ้ทำทุกวันมันทำเรียกว่าไกลจากตัว เขาไม่เอาภาพรวมมาอยู่ใกล้ๆของบริโภคจะเป็นของที่เราซื้อใช้จ่ายทุกวันทุกวันเนี่ยเขาไม่ได้คิด แม้แต่คาตะไคร้นี่ก็ต้องไปซื้อเขาใช่ไหมครับถ้าเราไอ้สิ่งเหล่านี้มารวมอยู่ใกล้ๆเนี่ย มันจะไม่ดีเลยครับ
ผมไปดูห้างแมคโครโลตัสเนี่ย เขามีทุกอย่าง แล้วก็เขาก็ทำไว้เป็นหย่อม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 นะ ที่แมคโครโลตัสมันก็ไม่กว้างเท่าไหร่อ่ะ ทีนี้ผมก็เลยว่าเอ๊ะ ที่นาหนึ่งแปลงของเราเนี่ย หนึ่งไร่ของเราเนี่ย เราก็จะควรจะทำแบบเหมือนแมคโครโลตัส ให้มันมีทุกอย่างเหมือนกัน
การทำเกษตรประณีตบนพื้นที่1ไร่ให้พออยู่พอกิน องค์ประกอบสำคัญที่ทุกคนเห็นตรงกันว่าจะต้องมีคือการออมน้ำออมดินออมต้นไม้และออมสัตว์ การออมน้ำเริ่มต้นจากการจัดหาแหล่งน้ำอาจจะขุดบ่อขุดสระหรือขุดคลองรอบพื้นที่ที่สำคัญต้องเก็บน้ำไว้ให้ได้เพื่อที่จะมีน้ำใช้ การออมดินคือการฟื้นฟูและรักษาความอุดมสมบูรณ์ของดินด้วยซากพืชซากสัตว์ทำปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักชีวภาพไว้ใช้เองไม่ใช้ปุ๋ยเคมียาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงอย่างเด็ดขาดเพราะจะทำให้ดินเสื่อมสภาพและทำลายสิ่งมีชีวิตที่คอยช่วยทนุบำรุงดิน นอกจากนี้ต้องพยายามไม่เปิดหน้าดินด้วยการปลูกพืชคลุมดินโดยเฉพาะพืชตระกูลถั่ว เมื่อน้ำดีดินดีระบบนิเวศโดยรวมก็จะดีขึ้นพืชผลก็จะเจริญงอกงาม ส่วนการออมต้นไม้ก็คือการปลูกพืชหลากหลาย บางคนอาจจะแบ่งพื้นที่สำหรับปลูกข้าวแต่บางคนอาจจะไม่ทำนาแต่เน้นการปลูกพืชผลที่เก็บกินและขายได้ เริ่มตั้งแต่พืชระดับล่างคือพืชผักสวนครัวทุกชนิดไปจนถึงสมุนไพรและไม้ดอกสำหรับช่วยไล่แมลง อาจจะทำโรงเรือนเพาะเห็ดเพื่อกินและขายเป็นรายได้เสริมด้วยก็ได้ ถัดไปคือพืชระดับกลางได้แก่ไม้พุ่มไม้ผลต่างๆซึ่งถ้าใช้พันธุ์พื้นถิ่นก็จะทนโรคทนแล้งได้ดี ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกล้วยเพราะจะช่วยดูดซับน้ำไว้หล่อเลี้ยงไม้ผลไม้ยืนต้นต่างๆส่วนพืชระดับสูงที่ควรนำมาปลูกสลับกันไปก็คือไม้ยืนต้นไม้ใช้สอยที่จะเติบโตเป็นบำนาญชีวิตในระยะยาว สุดท้ายคือการออมทรัพย์ซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เพราะนอกจากจะจำเป็นสำหรับการบริโภคในครัวเรือนแล้วสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ยังเป็นแหล่งเงินออมที่สำคัญของเกษตรกร ทั้งหมดนี้ฟังดูไม่ใช่เรื่องยากและก็มีประสบการณ์ยืนยันมากมายแล้วว่าสามารถทำได้แน่หากมีการวางแผนจัดการที่ดี
คือคิดจริงๆนะอย่างหนึ่งไร่เนี่ย หนึ่งไร่เนี่ย ก็คือกว้าง40เมตรยาว40เมตรนะ40คูณ40แต่ถ้าเราห่าง1ฟุตเนี่ยปลูกต้นชะอมได้ต้นหนึ่งมันก็ได้500กว่าต้นนะเฉพาะรอบเลยไม่เข้าไป1ไร่นะ โอ้ย500กว่าต้น <laughs> โอ้ถ้าต้นละบาทมันมหาศาลเลยเก็บแต่ละรอบไหมแค่คิดก็มีความสุขแล้ว ถ้าทำแล้วมันจะขนาดไหน
การทดลองสำหรับพื้นที่1ไร่ในครั้งนี้ก็เพื่อหวังจะเป็นบทเรียนใหม่สำหรับผู้เริ่มต้นจึงต้องมีการเก็บข้อมูลบันทึกรายรับรายจ่ายอย่างเป็นระบบเพื่อหาคำตอบที่ยืนยันให้ได้ว่าแค่1ไร่หากทำอย่างประณีตใส่ใจก็น่าจะเหลืออยู่เหลือกิน แต่ถึงที่สุดแล้วสำหรับผู้เริ่มต้น เรื่องยากกลับไม่ใช่เรื่องของเทคนิคว่าจะปลูกอะไรทำอะไรแค่ไหนอย่างไรเท่านั้น หากแต่สิ่งที่ยากที่สุดก็คือ การตัดสินใจที่จะปรับเปลี่ยนวิธีคิดของตนเอง